ตอนนี้กำลังรักษาดินแดนนะคะ ไม่ว่าชายแดนใต้หรือที่อยู่ชายแดนณขณะนี้นะคะ ในนามประชาชนนะคะ ในนามลูกศิษย์วัดอรุณนะคะ คุณป้าก็กราบขอบพระคุณทหารทุกๆท่านณ ไว้ที่นี้ด้วยนะคะ
พลังเล็กๆของทุกๆคนที่มารวมช่วยกันนะคะมันก็จะส่งเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ก็อยากให้พวกเราช่วยกันเป็นพลังเล็กๆช่วยกันปกป้องแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทหารทั้งที่ได้จากเราไปแล้วแล้วก็ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเขากันค่ะ
อยากจะบอกนะครับพี่ๆทหารทุกคนนะครับว่าไม่ต้องห่วงคือเราแนวหลังเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยเราเป็นกำลังใจและเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับทุกรูปแบบทุกแนวทางเพื่อพี่ๆทุกคนนะครับเพื่อทหารหารทุกคนที่ได้สละชีวิตสละความสุขสละเวลาต่างๆเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินของเราเอาไว้นะครับก็อยากจะบอกว่าพวกเราประชาชนคนไทยไม่เคยลืมบุญคุณนี้เลยนะครับแล้วก็มีอะไรก็เราเชื่อว่าเราทุกคนจะสามัคคีกันจับมือกันเป็นกำลังใจกันให้กับทหารแล้วก็หน่วยราชการหรือว่าพี่ๆทุกหน่วยทุกทุกเหล่าทัพเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับ
ในความรู้สึกก็คือต้องขอขอบคุณทางวัดและก็ทั้งประชาชนที่ให้ความสำคัญกับทหารที่ได้เสียสละเป็นวีรบุรุษของพวกเรานะครับที่เรามาวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ระลึกถึงบุญคุณการเสียสละการทุ่มเททั้งชีวิตของของพวกเขา ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกุศลแล้วก็ถือว่าเป็นการปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไว้ให้กับพวกเรา
นั้นการ ทำบุญครั้งนี้ก็ถือว่าวัดอรุณได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้ทหารที่ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยตามแนวชายแดนแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ญาติทหารผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นการเพิ่มกุศลทักษิณานุปทานอุทิศไปหาเหล่าทหารที่สละชีวิตเพื่อชาติด้วยเพราะนี้ก็เป็นความตั้งใจของคณะสงฆ์วัดอรุณพร้อมอุบาสกอุบาสิกาชาววัดอรุณทุกท่านแล้วก็ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ให้เกิดขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่ทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามนำโดยพระเดชคุณพ่อเจ้าวาดได้มีความตั้งใจในครั้งนี้ท้ายสุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์องค์พระประธานภายในพระอุโบสถวัดอรุณพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกองค์หลวงพ่อแจ้งและบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจงมาปกป้องคุ้มครองท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านจงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงบุญรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครโชคดีและมีชัยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปทุกท่านทุกคนเจริญพร
ในบ้านที่เรียกว่าแผ่นดินไทย บ้านที่มีพ่อแม่ พี่น้องลูกหลาน บ้านที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและความทรงจำอันล้ำค่า พระมหากษัตริย์เหล่าแม่ทัพและทหารกล้าเหล่านั้น ยืนหยัดอยู่แนวหน้า เพื่อให้พวกเรายืนอยู่แนวหลังอย่างปลอดภัย ให้ลูกหลานได้มีอนาคตและเติบโตบนแผ่นดินนี้ ยอมเผชิญความเสี่ยง เพื่อให้แผ่นดินไทยยังคงสงบงามทางทีมงานและรายการในนามของประชาชนคนไทย แนวหลังตัวเล็กๆ ขอสดุดี ขอคุณงามความดี ความเสียสละและความกล้าหาญเป็นพลังปัจจัยนำดวงจิตของท่าน เป็นพลวะปัจจัยนำดวงจิตของท่าน สู่สุคติภพจากไปอย่างสงบสุขพ้นจากทุกโศกทั้งปวง ขอให้ดวงวิญญาณของท่านได้พักผ่อนอย่างสงบในสัมปรายภพและขอให้ครอบครัวญาติมิตรจงมีพลังใจเข้มแข็งและผ่านช่วงเวลาแห่งความสูญเสียนี้ไปได้ด้วยดี ขอน้อมคารวะในความเสียสละอันยิ่งใหญ่ จะจารึกอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ